เย
เย้
้
แสนดี Update เดือนธันวาคมค่ะพี่แก้ม
มาแล้วจ้า
สิ้นปี หกหก
ใช่ค่ะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ
ทำไมสภาพอ่อนแรงกันมากเลยอะพวกเราอะ
อ่อนแรงอะ
โอเคทุกคนไปค่ะ ไปเริ่มกันที่วันศุกร์ที่หนึ่งค่ะพี่แก้ม เป็นวุ่นเรื่อง K-pop Stray Kids part สุดท้ายแล้ว
อื ม ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่พี่แก้ม
เฮ้ยมันมีสามอีก
สองทับสามอยู่อันนี้เป็นตอนที่สอง
เออใช่สองทับสาม
เป็นตอนที่สองเนาะ แล้วก็มีวุ่นเรื่องวาย Hand Eye ใช่
วันเสาร์อื
เป็นคู่หญิงหญิง
ม
อืมเป็นของแบบว่า
อืม
โฟร์อีฟ อะไรอย่างงี้
อ่าใช่
ก็เคยทำคู่ เอ่อ อะไรนะ โจไมไมโจไปแล้วก็มาทำคู่อื่นบ้าง Hand Eye แล้วก็เป็น
ได้ค่ะ ใช่ วันที่สาม
สาม Taylor Cherry Magic อืมอันนี้คือเราก็มาดูกันแบบว่าเห็นกระแสตอบรับดีก็เลยทำเลย
อืม ใช่ค่ะ ทุกคนแบบว่าชอบกัน
อืม
อยากให้เราทำ
ใช่
จัดการเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เออวันจันทร์ที่สี่กับวันอังคารที่ห้าเป็นวันหยุดของพวกเรา
ถูกต้อง
ทำให้เราอ่ะมา react วันที่หกค่ะ
หกใช่ค่ะทุกคน
ใช่ วันที่หกนี่ก็คือ
Last Twilight
ใช่ ได้ลง Last Twilight ก็คือ react วันนั้น แล้วก็ลงวันนั้นเลย
ลงเลย
สุดยอดมาก
เยี่ยมสุด
แล้วก็วันที่เจ็ดก็เป็น Lucky My Love ค่ะ
ๆ อ่า อี พี สอง
ใช่ แล้วก็วันที่แปดก็อ่า อันเนี้ยวุ่นเรื่อง K-pop Stray Kids ตอนจบของจริง
K-pop ตอนจบแล้ว มี
เมื่อกี้ตาลาย
ใช่ไหมเออพี่นั่งดูเอ้ยมีอีกเนี่ย แต่คนชอบ K-pop เยอะเนาะ
อุ้ยมากพี่แก้ม
เนาะ
Stray Kids ก็เป็นอีกวงที่แบบแฟนคลับเยอะนะ แบบว่ามาดูเราให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ ขอบคุณมากเลยค่ะ
มาขายน้องๆกันเต็มเลย ก็เป็นอีกวงที่แฟนแฟนเชียร์ให้อยากให้เราไปดูวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยของน้องๆอืม
อ๋อ
ที่จริงเราก็อยากดูนะ แบบเวลาทุกคนพิมพ์ขออะไรมา
ค่ะ
อยู่ที่เวลานี่แหละ เดี๋ยวขอหาเวลาก่อน
อืม
ว่าจะมีเวลาดูไหม
น่ะ
อืม ถ้ามีนี่ก็อยากอยากดู
ก็อยากดูใช
ใช่
่
อยากดูเหมือนกันทุกคน แล้วก็วุ่นเรื่องวายมีนปิง
มีนปิง
อี พีสองค่ะ
อี พีสอง
วันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้า คู่นี้ก็กระแสตอบรับดีก็เลยมาทำ อี พี สองสักหน่อย
นี่จัดไปเลยค่ะ
อืม มีนปิงเขาน่ารักเนาะเรา
น่ารัก
มีคนบอกด้วย ไม่หนูไม่มั่นใจว่าในในคอมเมนต์วุ่นเรื่องวายหรือเปล่าแบบบอกว่า เออเนี่ยน้องมีซีรีส์คู่แล้วนะ แบบที่พี่แก้มขออ่ะ
จริงเหรอ
หลังจากที่เราดูไอหลงไหนอ่ะพี่แก้มจำได้ไหมที่พี่แก้มบอกว่าอยากให้มีนปิงมีซีรีส์คู่แบบอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
จำได้จำได้ อ่า อ่าอ่า
แล้วน้องเขาก็มีเรื่องอะไรนะ พี่นักเลงใช่ไหม
พี่นักเลงที่รัก
เออ ก็มีคนมาบอกว่า เอ้ยเนี่ยเขามีซีรีส์คู่แล้วนะ แบบที่พี่แก้มบอกขอมา
เออเป็นไงล่ะ
อืม นั่นแหละ
อืม
แล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบค่ะพี่แก้ม
ก็เป็น เอ็มวี
เป็นเอ็ม วี ของฟินเบรก อันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงแฟนๆก็ขอมาเยอะมาก
อืม ใช่
คือแฟนๆฟินเบรกกับช่องเรานี่ก็คือแบบเยอะเนาะ แล้วก็แบบขออยากให้ทำอืม
หนาแน่นใช่
อันนี้ก็คือลง delay ด้วยแหละ ถ่าย delay ด้วยใช่เราลงช้า
เราลงช้าเนาะ อืม
แต่ก็ยังมีแฟนๆแบบว่ามาดูอยู่ ยัง
ใช่ มาปั่นยอดกันให้อีก <laughs> มาปั่นยอดกันอีก
ยัง ยังมีคนรอดูอยู่บ้าง
ใช่
<laughs> นะคะ แล้วก็
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดปิด
หยุดค่ะ
ใช่วันหยุดค่ะ
อืม แล้วก็วันที่สิบสองเราก็เลยมาถ่าย
ก็เป็น Last Twilight อี พี ห้า
ใช่ อาทิตย์นี้หนูจำได้ดีเลย
เพราะว่า
เงินหนูเด้งออก
เดี๋ยวนะ อ๋อเออ <laughs> เออจริงว่ะเออเมาเลย
ขอเมาได้ไหม ทุกคนนะจะบอกเลยนะว่าอาทิตย์นี้นะเป็นอาทิตย์ที่แบบอะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะพี่แก้มที่รถหนูอะรถนัดอะเอาไปเข้าศูนย์
เออใช่
เพราะว่านัดไปขูดเสามา ก็เลยเออเคมเอาเข้าศูนย์อะไรไปจัดการมา
อืม
ก็ซ่อมก็ซ่อมรถไปเนาะอาทิตย์นั้น
อาทิตย์หนึ่ง
ก็รู้สึกเออฉันก็เหนื่อยแหละกับการที่แบบเดินทางไปกลับแบบว่าไม่ไม่มีรถส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เออใช่ค่ะ
ก็เพลียๆเหนื่อยๆมาแล้วอ่ะได้รถวันที่สิบเอ็ด
เออ
วันหยุดพอดีโอ้ยดีจังได้รถก่อนมาทำงาน
ใช่
วันที่สิบสองมานั่ง react สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นั่งพี่แก้มจำได้ใช่ไหม
<laughs> พอเรากลับไป react เสร็จ
react เสร็จไปนั่งคุยไปนั่งคุยที่
อืมนั่งคุยอืม
พอ react เสร็จก็ไปนั่งไปนั่งคุยกันอยู่เนี่ยแหละพี่แก้ม
เออใช่ใช่
จำได้เลยคุยเรื่องดารา
อืม
ดารานักแสดงนัดขายซีรีส์พี่แก้มนะจำได้เลยแบบพี่แก้มไปดูซีรีส์จีนเรื่องนั้นเรื่องนี้สิ
อะไรอย่างเงี้ย เออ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 ใช่ใช่ อืมอืมอืม
สักพักหนึ่งนัดหันไปที่โทรศัพท์นะชาร์จแบตอยู่เป็นแท่ง
เออเออ
พี่แก้มเงินเด้งออกจากบัญชี เด้งออกไปก่อน หกพัน
เออใช่
เด้งออกไปก่อน หกพัน ไม่ใช่หก หกพันเก้า อ่ะ
เออมันมีเศษอืม
โดยประมาณอ่ะเออ หกพันเก้า ได้มั้ง
อืม
แล้วแบบว่า
ก็ตกใจนะ
ตกใจ
เพราะว่าต้องมาดู
ตอนแรกพี่แก้มนึกพี่แก้มอ่ะนึกว่าไปเชื่อมแบบเหมือนกับคนในครอบครัวเป็นคนใช้หรือเปล่าซึ่งนัทอะไม่เคยเชื่อมบัตรให้คนในครอบครัวใช้คือ
อืม อืม อืม
บัตรของนัทใช้ของนัทคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
<laughs> ซึ่งก็บอกพี่แก้มว่าไม่ใช่แน่นอน
เออ
แล้วก็ยังไม่ทันอะไรนัทอะก็จะย้ายทุกคนคือเหมือนเราอะช็อกไปแป๊บหนึ่งเนาะพี่แก้ม
ค่ะ อืม
ก็คุยกันแบบเออเดี๋ยวหนูจะย้ายบัญชีก่อนนู่นนั่นนี่ไอ้จังหวะจะย้ายเงินไปอีกบัญชีนึงอะเหมือนนัทอะก็ชะงักว่าถ้าเราย้ายไปอีกบัญชีอะมันจะสามารถเชื่อมไปอีกบัญชีเราได้หรือเปล่าวะเพราะบัญชีนั้นอะมันเงินเยอะกว่า
อืม เออ อืม
แล้วด้วยความที่คิดแป๊บนึงเออเอาวะย้ายจะย้ายก็ย้ายแล้วทุกคนมันจะมีไอ้ข้อความให้ใส่เหมือนเตือนความจำอะพี่แก้มว่า
เออเออ
อันนี้เรา
ด้านล่างอืมโน้ตโน้ต
ใช่ว่ามันเป็นยอดของอะไรเป็นโน้ตหนูมัวแต่คิดว่าหนูจะโน้ตว่าอะไรสักพักหนึ่งเด้งเด้งออกปีหกพันเก้า
อืม
เออก็เงินเด้งออกไปประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ยแหละเออ
เออสองครั้ง
สองครั้งทั้งหมดก็ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเนี่ยแหละจำเลขชัวร์ๆไม่ได้แล้ว
เราก็รีบเลยค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าเราเราลองดูมันเป็นออกจากรูดบัตรอะเหมือนกันรูดบัตรอ่ะ
ใช่มันเหมือนเป็นการรูดบัตรเพราะนัทเอาบัตรไปเชื่อมไว้กับเออแอปอาหารหรือว่าแอปพวกช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยประมาณสามแอปอะที่นัทเชื่อมไว้นะก็ไม่มั่นใจว่าแอปไหนที่มันแฮ็กเข้ามาได้อืม่
อืม อืม น่าจะโดนแฮ็กใช
เขาน่าจะแฮ็กจากตรงนั้นแหละเพราะว่า
อืม
เราทำงานอยู่อย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่กดลิงก์ไม่กดอะไรมั่วอ่ยู่แล้วไง
ใช ใช่
แต่นัทก็ไม่คิดไงว่ามันจะแฮ็กกันเข้ามาได้ขนาดนั้น
เออ แล้วแบบนี่ก็มาเจอแบบคนใกล้ตัวเลยอ่ะโอ้ย
เออ นั่งตกใจกันหมดอ่ะแบบพี่แก้มนี่ก็คือแบบเดือดมากเนี่ยนัทก็คุยกับธนาคารตอนแรกเขาก็พูดดีนะ แล้วแล้วพอนัทรู้สึกเหมือนเงินน่ะเด้งออกไปรอบที่สามใช่ปะ
เออ
นี่จะด่าแทนนัทแล้ว
ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะธนาคารอะไรทำไมไม่มีมาตร
เออ เออ
การมาตมาตไม่ไม่ได้มาตรฐานอ่ะอยู่ดีๆให้เงินเด้งออกไปได้ไง
เออสรุป สรุปเงินไม่เด้งเพราะเพราะตอนแรกอะโทรไปอายัดแล้วนะพี่แก้มโทรไปอายัดแล้ว
รอบสามนะรอบสาม อืม อะไรก็ไม่รู้
เครียดมากพี่แก้มอันเนี้ยเหมือนแบบช่วงดวงเดือนเนี้ยเหมือนเป็นดวงซวยของนัทอะ
แต่โชคดีได้เงินคืนนะคะ
อืมเดี๋ยวหนูมีดวงซวยเล่าให้ฟังอีกนะ
อืม ใช่พี่จำได้อยู่
<laughs> เดี๋ยวหนูมีดวงซวยแล้วเอ้าหนูมีอีกเหรอ
มีเอ้า
เรื่องอะไรอะ
นั่งรถไงที่ว่ารถระเบิดอ่ะ
เออใช่หนูลืม
<laughs>
วันนี้ป่ะพี่แก้มวันที่วันที่สิบสองป่ะหรือวันไหนอะ
ไม่อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งวันศุกร์หรือเปล่าหรือวันไหนนี่แหละแต่ไม่ใช่วันนี้
จริงเหรอ
ใช่ไม่ใช่วันนี้
อ๋อไม่พี่แก้ม
นัดได้รถมาแล้ว
ถ้างั้นน่ะถ้างั้นน่ะถ้างั้นถ้าหนูนั่งรถระเบิดอะแปลว่าเงินหนูต้องเด้งออกหายวันที่หกอะดิ
เออใช่
ใช่ไหมไม่ใช่วันที่สิบสองเพราะสิบสองรถนั้นมาแล้ว
ใช่ ถูกต้อง
สิบสองรถมาแล้ว
อืม
อืมสิบสองรถมาแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้อง
นั่นแหละ ก็อาแสดงว่าอาจจะไม่ใช่สิบสองอาจจะวันที่หกเนาะพี่แก้ม
อืมไทม์ไลน์อาจจะแบบ
ไทม์ไลน์อาจจะเคลื่อนเพราะจำสลับเออนั่นแหละน่าจะวันที่หก
เคลื่อน ใช่
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่นัดอะเงินเด้งออกไปแล้วนะใช่ไหมพี่แก้มเงินหนูเด้งออกไปแล้ว
ใช่ เด้ง
แล้วหนูก็นั่งนัดวันที่นัดรถยังไม่มารถอยู่ในศูนย์อยู่นัดก็ต้องนั่งรถเมล์กลับ
อืม เออ
อืมนัดก็นั่งรถเมล์กลับนั่งอยู่ในรถเมล์ นัดก็นั่งชิดชิดริมซ้ายตรงใกล้กระจกนั่งอยู่ดีๆเสาไฟอ่ะสายไฟมันระเบิดโปกขึ้นมาอย่างเงี้ยโดนรถเมล์ทุกคนน่ากลัวขนาดไหนรู้ป่ะก็มีนัดพี่ผู้ชายอยู่ข้างหน้าแล้วก็พี่ผู้หญิงมีคนนึงอยู่ใกล้ประตูพี่ผู้หญิงคนนั้นตกใจจนวิ่งไปข้างหน้าคน
อืม อ่า อืม
คนขับรถอ่ะ
อืม
มันระเบิดขนาดนั้นอ่ะ นัดรีบพิมพ์เข้ากลุ่มเลย
อันตรายมากเลย
สงสัยช่วงนี้ดวงซวยจริงค่ะใช่ไหมพี่แก้มจำได้ใช่ไหม
เออใช่พี่พี่อยู่พี่ได้ได้ยินพอดี
แบบโอ้โห
พี่เห็นพอดี
อะไรไม่รู้อ่ะทุกคนแบบดวงซวยสุดๆนี่ไงเดี๋ยวต้องหาก่อนว่ามันวันไหนกันแน่ วันที่หกจริงพี่แก้ม
ใช่ไหมอืม เพราะว่านัดจะโดนเงินเด้งก่อนแล้วก็พออีกอาทิตย์หนึ่งก็โดนอาทิตย์หรือว่าวันไหนเนี่ยโดนรถระเบิดเสาไฟระเบิด
ใช่ ใช่ ดวงซวยมาก
แล้วมีอีกเหรอ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเล่าให้ฟังยังไม่ถึงวันอันนี้
ยังไม่ถึงวันอีกนะ
น่าจะดวงซวยของนัทนะคะซึ่งเกี่ยวกับ
ใช่
React เราไหมไม่เกี่ยวเลย
น่าจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วแหละ
ใช่ไหมหนูชัดๆเลยอ่ะ
อืม ใช่
เออแล้วก็วันที่สิบสามค่ะพี่แก้มก็เป็น Cherry Magic อี
เชอรี่เมจิกอี
พีหนึ่ง
พี หนึ่ง
สนุกมาก
ใช่ค่ะชอบมาก
แล้วก็ Lucky My Love เนาะอี
อี พี สาม
พี สา ม แล้วก็วุ่นเรื่อง
วุ่นเรื่อง K-ป๊อป
K-pop ENHYPEN
เออ
ENHYPEN ก็คือกระแสตอบรับดีเหมือนเดิม
ดีมาก
K-pop นี่คือโหตอบรับเราดีทุกวงเลย
เนาะ
อืมจริงสนุกมาก
จริงค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังสับสนกับเออน้องซอนอูกับจองจองอะไรนะ
โอ้ย
จองวอน
จองอูเอ้าจอง <laughs> เออน่าจะจองวอน
พี่แก้มอะน่าจะน่าจะ
เวรละ แล้วช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่พี่แบบว่าทุกเกือบทุกคลิปเลยอ่ะนะ
อ๋อคลิปนั้นหนูดูแล้วคลิปนั้นพี่แก้มสบายดี
สบายใช่ไหม
คลิปนั้นมีหนูไม่ค่อยสบายคนเดียว
อ๋อเออพี่กลัวอีกแล้วเนี่ย
ไม่คลิปนั้นพี่แก้มปกติดี
เวลาดูเคป๊อปอะภาพลักษณ์พี่ออกไปไม่ดีเลยพี่รู้สึกแบบโอ๊ย
อืม แต่มันจังหวะไอ้นี่จริงๆทุกคนเพราะช่วงนั้นน่ะไม่สบายติดต่อกันสามคน
เออเหมือนติดกันอะติดหนูนาหนูนาติดนัดนัดติดหนูนาพี่ติดหนูนาติดนัดนัดติดพี่อืม
ใช่ นะ คือใช่ ติดกันอยู่แค่เนี้ยแล้วคือมันก็ไม่หายสักทีเพราะวนกันอยู่แค่เนี้ย
ใช่แล้วช่วงนั้นพี่หมูให้พี่กินยา
อืม
พี่จำได้เลยแล้วมันก็ต้อง
มันเขาเรียกว่าอะไรมันจะทำให้ง่วง
พังงกพังงกใช่ค่ะ
อืมนั่นแหละ
sorry ด้วยนะคะยังรู้สึกผิดอยู่เลยเนี่ย
<laughs> แล้วก็ต่อไปวุ่นเรื่องวายพาเวลพูหรือว่าภูพาเวล
พาเวลพู ภูพาเวล
ซึ่งนัทจะทำใน part ของพาเวลภูไป ซึ่งเราไม่รู้อ่ะทุกคนว่าแบบว่าเคมีคู่นี้อ่ะเออ
อืม
track ไหนเป็น track หลักอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ดูจากคอมเมนต์เหมือนคนก็อยากให้ทำภูพาเวล
เออ เอาเหรอ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละเรื่องโพก็เป็นเงี้ยแหละเนาะ
อืม
<laughs> แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ มันแล้วแต่คนชอบจริง
อืมแล้วเวลาเราไม่ได้ตามเราก็จะไม่รู้ว่าโพของคู่นี้เขาอันไหนเป็นหลักอะไรเงี้ยอืมเรือไหนเป็นหลัก
ๆอันไหนกันละอืม ถ้ารู้ ถ้ารู้ก็มาคอมเมนต์ได้ค่ะ
ใช่มาขอกันได้
ใช่
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดค่ะพี่แก้ม
ก็จะเป็น Behind the Scene Last Twilight นะคะ
Behind the Scene
อี พี หนึ่ง สอง สาม จุกๆกันไปเลย
ใช่ซึ่งอันนี้ก็คือดองดอง
ดอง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 เพลงนี้ต้องเข้าละ
ดอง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  ดองมาอีกแล้วอันนี้ที่จริงกะจะปล่อยตั้งแต่ต้นๆแหละแต่ว่าเราหยุดเยอะค่ะ
ใช่
อืม
เดือนธันวาเป็นเยอะวันหยุดเยอะนะ
ใช่ หยุดของเราเองด้วยแล้วก็วันหยุดเขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละเราก็เลยแบบว่าดองเอาไว้
อืม
แล้วก็มาปล่อยในวันที่สิบเจ็ด ต่อไปค่ะพี่แก้ม
สิบแปดว่างไปทำไมวะ
สิบแปด
ไม่ปลดบล็อก หรืออะไรวะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวตรงนี้นะจะเล่าให้ฟังนะทุกคน
เออ
สิบแปดที่จริงอ่ะตั้งใจจะลง Lucky My Love
เออ
คราวนี้ Lucky My Love ไม่ปลดบล็อกซึ่งเรื่องอื่นน่ะยังไม่เสร็จ ก็เลยต้องยอมว่าเออถ้างั้นยังไม่ลง
อืม อืม
ซึ่ง Last Twilight อ่ะตั้งใจลงวันที่สิบเก้าอยู่แล้วแล้วก็ได้ลงจริงๆแต่วันที่ยี่สิบอ่ะที่จริงต้องเป็น
อ่า
Cherry Magic ใช่ไหมพี่แก้ม
ใช่
หนูก็เลย กะว่าเออเดี๋ยวลง Cherry Magic แล้วเอา Lucky My Love ไปไว้ที่วันอื่นอะไรเงี้ยแต่สรุป
อืม
Cherry Magic ไม่ปลดบล็อก
ไม่ปลดบล็อก
<laughs> พอ Cherry Magic ไม่ปลดบล็อกเสร็จก็เลยต้องย้าย Lucky My Love จากวันจันทร์มาวันพุธแทน
อืม
เพื่อเอามาใส่แบบให้มันไม่ไม่โบอ่ะเพราะไม่งั้นมันจะคือตอนช่วงพะเอออาทิตย์หลังๆอ่ะมันจะอัดแน่นเลยไงถ้าถ้าเราไม่ลงอ่ะ
เออใช่ใช่ เออใช่ ใช่ใช่
แล้วพอ Cherry Magic ปลดปลดบล็อกเสร็จก็เลยเอามาลงวันพฤหัส
อ่า
แล้วเออวันที่จริงวันพฤหัสก็มีแผนจะลงพี่วากด้วยนะพี่วากคะรักหนูได้ไหมอ่ะเออ
อ๋อเหรอ เออใช่เพราะว่า Lucky My Love ไปลงวันจันทร์ที่วางแผนไว้ วันอังคารก็เป็น
ใช่
Last Twilight วันพุธก็เป็น
ใช่
Cherry Magic
ใช่
วันศุกร์ก็เป็นพี่วักเออพี่พระพฤหัสก็เป็นพี่วักคะเออรักหนูได้ไหม
พี่วา เอ้ยวันพฤหัส ใช่ แต่คราวเนี้ยอาทิตย์นั้นน่ะทั้งอาทิตย์อ่ะมีสองเรื่องที่ผิดแผนก็คือ
เลื่อนหมดเลย
Lucky My Love กับ Cherry Magic ที่ไม่ปลดบล็อก
ไม่ปลดบล็อกเรา
ตามวันที่เราตั้งใจไว้ มันก็เลยต้องมีการสลับกันไป
อืม อืม
อะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ วันศุกร์ก็เลยเป็น ENHYPEN แต่ ENHYPEN Part สองอ่ะพี่แก้มมันจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์
อ่าอ่าเออเห็นแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาเพลงนู้นเพลงนี้เพลงนั้น
ใช่ ใช่ คือปกติอ่ะ อันอื่นนะถ้าติดลิขสิทธิ์อ่ะ เราแก้แบบใส่เพลงทับบ้างอะไรบ้างอ่ะ มันก็ยังพอจะแบบเล่นได้แต่เนี่ยเขาติดลิขสิทธิ์ในระดับที่แบบว่าเสียงเพลงขนาดใส่ทับแล้วก็ยังติดบล็อกอยู่
อืม เออ
ไม่สามารถอ่ะ คือเลยต้องเอาอะไรไปทับตัว เอ็ม วี เลยอ่ะ
อืมอืม
อืมเพื่อให้แบบได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่
อืม
มันข้ามไม่ได้ทุกคน ถ้าข้ามก็คือตัดทิ้งไปประมาณสามเพลงอ่ะ
อืม
อ๋อ ซึ่งเราก็แบบเมาท์มอยกันสนุกสนาน
เนาะ
อืม
ไม่ได้จริง
ใช่ทุกคนก็เลยต้องทนดูแบบแบบมันติดลิขสิทธิ์ไปหน่อยอะนะ มีอะไรมาทับกันไปหน่อยนะ
ๆใช่ค่ะ
อืม ต่อไปค่ะพี่แก้ม
วันเสาร์ก็จะเป็นวุ่นเรื่องวาย Gemini First อี
ใช
พี สองแล้วจ้า
่ ใช่ค่ะ
แฟนคลับ Gemini First ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก
เนาะ
คู่นี้นี่แฟนคลับเยอะมาก
จริงๆ มาช่วย support กันเยอะ
แล้วหนูอ่ะพอพี่แก้มเราตอน อ๋ออันนี้พูดได้ ตอนเราอัปเดตเมนกันใช่ไหม เมนพี่แก้มคือโฟร์ใช่ไหม
ๆอืม ใช่
แล้วหนูอ่ะไปดูกีฬาแบบเออสตาร์ลิมปิกอ่ะ
จ้ะ
แล้วเข้าตังกับเฟิร์สเขาเล่นบอลไง แล้วมันมีตอนที่เข้าตังอ่ะต้องต้องไปยืนเหมือนเป็นโกเอ้ยเป็นแบบบังเป็นกำแพงอ่ะบังบังจุดโทษอะไรของเขาสักอย่างกันอ่ะ
อืม อ่าอ่า
แล้วโฟร์อ่ะพี่แก้มก็แบบว่า คือเขาดูแมนมากพี่แก้มเข้าใจปะ
ใช่ค่ะ เข้าใจค่ะ
คือแบบว่าเขาเล่นกีฬาจริงจังแล้วเขาแมนมาก ในขณะที่ซุงซิงกับเข้าตังอ่ะกลัวกลัวลูกบอลใช่ไหมโฟร์นี่ก็คือแบบแมนแมนแล้วกันกันบอลให้เข้าตังด้วยนะ
อืม เออ
แล้วหนูแบบ
ไอ้
เหมือนหนูโดนตกไปด้วยอ่ะ
เห็นไหมเป็นเพราะไปกันบอลให้เข้าตังค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โดนตบเพราะอะไรหรอกเพราะไปปกป้องแฟนเขาอืม
ใช่ใช่
ถ้าไม่มาปกป้องแฟนเขาก็อืม
อ่ะแต่ทุกคนต้องยกความดีความชอบให้พี่แก้ม เพราะถ้าพี่แก้มไม่มีเมนเป็นโฟร์หรืออะไรขึ้นมา เราก็จะไม่สังเกตเขา
เออใช่
คือเราสองคนเป็นพวกแบบว่าเวลามีใครเราก็มาแชร์กันแล้วพอเรามาแชร์กันเราก็จะเออได้ดูได้รู้จักกันมากขึ้น
ถูกต้อง เหมือนโฟร์เขาโตขึ้น
อืม
เขาโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเรื่อยๆค่ะ
ไอ้ยา
เอ อทำต่อไปลูก
<laughs> นั่นแหละขอบคุณที่ปกป้องแฟนพี่นะลูก
จ้ะปกป้องทุกคนไปเลยต่อไป
<laughs> นั่นแหละ แล้วก็ยี่สิบสี่ค่ะพี่แก้ม ก็เลยมาเป็นพี่ว้า
พี่วาคะ รักหนูได้ไหม อี พี หนึ่งตามคำขอมาแล้วค่ะ
ซึ่งพี่แก้มขอไปว่าต้อง หนึ่งพัน วิวเท่านั้นถึงจะทำต่อ
ยอดทะลุเป้าแป๊บเดียวไปตั้งสองเกือบสามพันไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ ตอนหนูดูล่าสุด สามพัน แล้ว
ว้า ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ลงวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมก็ไม่รู้ว่ายอดไปถึงไหนแล้วอาจจะเกิน สามพัน ก็ได้นะไม่แน่นะ
ใช่ ใช่
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็อาทิตย์นี้นะคะก็คือวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบห้าที่พวกเรานั่งอัด react กันอยู่
ใช่ค่ะ
ซึ่งแผนนัดก็คือ Lucky My Love วันจันทร์เหมือนเดิมแต่ไม่รู้จะปลดไหมนะ
อ่า เออ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้าไม่ปลดก็ไม่ได้ลงวันนี้นะคะทุกคนอันนี้แบบพูดถึงแผนไว้ก่อนละกันเนาะถ้าไม่ปลดเดี๋ยวอ้อนก็ขึ้นซับเองแหละว่า
แผนค่ะ เออใช่ว่า
ไม่ได้อะไร
อืม
เนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบหกก็เป็น Last Twilight อี
Last Twilight อีพีเจ็ด
พีเจ็ด ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่แก้ม
Cherry Magic อี พี สามค่ะ
ใช่ค่ะยี่สิบแปดค่ะ
พี่วักเคาะรักหนูได้ไหม อี พี สองมาจุกจกกันเลย
ใช่แล้วก็เออยี่สิบเก้าค่ะเป็นวุ่นเรื่อง
เรื่องวาย
วุ่นวุ่นเรื่อง
K-pop เอ้ย ขอโทษค่ะ
ไม่ไม่เอาไว้
เป็นไงล่ะ
วุ่นเรื่องเคป๊อป
อี พี สี่ ENHYPEN part สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องค่ะ part สุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นวงเคเออวงสุดท้ายแล้วที่เราเคยอัด K-pop T-pop ไป
หมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว
ปีใหม่ว่ากันใหม่ค่ะ
ใช่ปีหน้าค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ
นะคะว่าจะทำไม่ทำหรืออะไรยังไงต่ออืมค่อยว่ากันเนาะแล้วก็สามสิบ
เนาะใช่
อัปเดตเมนนะก็เป็นเมนห้าอันดับของพวกเรานะคะที่ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว
อัปเดตเมน เออ ใช่
ว่าเราชอบใครกันบ้างนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ตามไปดู
อืม ตามไปดูเลยค่ะ
มี spoil ไปแล้วหนึ่งว่าพี่แก้มเลือกใครไปหนึ่งคนหนึ่ง
ใช่จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ต้องตามไปดูค่ะ
ใช่แล้วก็วันนี้ค่ะพี่แก้ม
แสนดีอัปเดต
สามสิบเอ็ดธันวา
ใช่ เราก็ต้อง
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year
สวัสดีปีใหม่ ใช่
แล้วสวัสดีสวยๆ
สวัสดีปีใหม่แป๊บนึงนะคะ
โอเค สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะเอายัง
เอาใหม่เมื่อกี้ลิ้นพัน เอาใหม่
<laughs> ไม่เราต้องสวัสดีปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ไหม
สวัสดีปีเก่านี่เราเตรียมกันแบบอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออใช่เพราะมันสามสิบเอ็ดไง
หนูอยากได้ Happy New Year ด้วยอ่ะ
เออ ใช่ สวัสดีปีเก่า
เอาบทยังไง
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่ Happy New Year
Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ ต้อนรับปีมังกร มังกร
ทอง
ทองกันค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่พูดอะไรเยอะ
จะพูดผิดอีก
หนูต่อมันยาวมากเลยสคริปต์พี่แก้มยาวมากหนูนึกว่าจะจบตั้งแต่ Happy New Year แล้ว
เออ เดี๋ยวพี่พูดเองเอาลองดูได้ไหม
อ่ะโอเคหนึ่งสองสามสวัสดีปี
สวัสดีปีเก่า
หนูลืมอ่ะหนูขอโทษ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่ถ้าเป็นดารานี่คัดยับเลยหนึ่งสองสามสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ Happy
ไม่ได้เลยอ่ะหนูพูด Happy New Year พี่แก้มพูดภาษาไทยไป
โอเค
โอเคหนูพูดแค่ Happy New Year นะแล้วที่เหลือพี่แก้มจะเพิ่มจะอะไรไม่
ค่ะ ได้จ้ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ
Happy New Year นะคะทุกคน
ต้อนรับปีมังกรทองค่ะ ขอให้เงินทองเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
ไหลมาเท่มา
ใช ใช่
รวยรวยเฮงเฮง
ใช่ค่ะ
และชุดเราก็เหมาะกับตรุษจีนพอดี
เออ เราข้ามเลยตั้งแต่คริสต์มาส Merry Christmas and a Happy New Year แล้วก็
แอนอะ
Chinese New Year
<laughs> แล้วข้ามไปให้หมดเลย
รวบยอดได้ไหมคะ
โอเค นี่ก็เป็นวันเด็กได้ด้วยหันษา
อืม
โอเคก็อวยพรละกันเนาะให้แฟนคลับช่องเรานะคะ
เอ้ ย อืม
ขอก่อนดีกว่า อยู่กับเรานานๆนะคะ
เออใช่
เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ฟังพวกเราเมาท์มอยกันไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อวยพรอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุข
อวยพร
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ใช่
ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆใครที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบดวงซวยเหมือนนัด แย่ๆเหมือนนัด ก็ทิ้งมันไว้ในปีนี้
ฟาดเคราะห์ไปเลยค่ะ
แล้วไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ โอ้ยังไม่ได้เล่าเรื่องดวงซวยอีกอันให้ฟังเลยอะ
เอา กลับมาค่ะ
ทิ้งมันไปเถอะทุกคนทิ้งมันไปเถอะ อยากฟังไหม
เอาทิ้งมันทิ้งมันเหรอ
เดี๋ยวหลังไมค์ไหมของเราหลังไมค์หลังไมค์
เออเออทิ้งมันไปเถอะเพราะว่าเราเริ่มต้นปีใหม่แล้วค่ะ
ใช่เราเริ่มต้นปีใหม่แล้ว ไม่ต้องฟังแล้ว
ใครที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะสมดังปรารถนาทุกประการเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ให้เราเป็นหนึ่งในช่อง React ที่ทุกคนดู
ปีหน้าขอยอดวิวสักเท่าไหร่เดีย
คือแบบว่า ยอดวิวหรือยอด sub
เออยอดซับ
ตอนนี้ยอด sub เราโอ้โห
สองหมื่นสาม
พี่แก้มจำดีกว่าหนูอีก หนูกำลังพยายามนึก เอาปีหน้ามันต้องถึงสามหมื่นนะ
ปีหน้าสามหมื่นโอ้ของเราขึ้นเร็วแป๊บเดียว <laughs> ปีหน้าขอสามหมื่นห้าค่ะ
มันจะถึงเหรอ
ใช่ปีหน้าเรามีโปรเจกต์ดีๆเยอะเลยค่ะทุกคน
ขอให้ถึงแล้วกัน
เออใช่ค่ะ
โหยน้อยอ่ะ จะถึงไหม จะถึงไหม
เราตั้งเป้าไว้สูงก่อนปีหน้ามีซีรีส์ใหม่มาเยอะ
อ่ะเราเออ ใช่ เราตั้งเป้าไว้ก่อน
เราต้อง react เยอะแล้วคนก็ต้องมาดูเยอะ
เนาะ เป้าของเราใช่ไหม
เป้าของเรา
จะพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ ถึงแม้ช่องเราจะชอบ delay มากก็ตามแต่ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วแหละว่านัทกับพี่แก้มก็คือทำงานประจำเนาะ
อืม ใช
เพ่ราะฉะนั้นแบบมันไม่ใช่ว่าเสาร์อาทิตย์เรามีเวลามา react ไง
อืม
อืม เนาะ
เชื่อพี่เดี๋ยวแฟนคลับก็ไปป้ายยาคนอื่นมากด subscribe ช่องเรา
นั่นแหละจะบอกทุกคนว่า
ให้ครบสามหมื่นห้า
คือนอกจากคือเรา cheer up อยู่แล้วให้ไปเสพผลงานไปดูซีรีส์เต็มๆก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็มาตามดู react
ใช
ซึ่งข่อให้เราเป็นหนึ่งในช่องที่ทุกคนดู
ใช
คือดูช่องไหนก็ได้
่
แต่ว่าอย่าลืมดูช่องเราด้วย
ถูกต้องมาดูด้วยคอมเมนต์น่ะคือเราดูทุกอย่างเลยนะแล้วเราก็มานั่งคิดนั่งปรึกษากันว่าเออเนี่ยคนนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้
อืม ใช่ใช่ ใช่ว่าเราพลาดตรงนี้ไปว่าเราลืมตรง่นี้ไปเราพูดตรงนี้ผิดไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
ซึ่งแฟนๆช่องเราน่ารักมาก
น่า รัก
อืมส่วนใหญ่น่ารัก
น่ารักจริงๆน่ารักค่ะ
<laughs> ใช้คำนี้
รักได้ไหมคะอืม <laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ไม่แต่ส่วนใหญ่คือแฟนๆน่ารักจริงๆ คือแบบทุกคนคือแบบน่ารักคอยแบบว่ารอเราตลอดอะเนี่ยคือสิ่งที่แบบเซอร์ไพรส์มากอะ
ใช่ เนาะพี่เซอร์ไพรส์จริงๆพี่แบบว่าเฮ้ยรออยู่นะคะ
อืม
ขอขอเรื่องนี้หน่อยค่ะขอเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ใช
อ่ย่างพี่วักล่าสุดอะคอมเมนต์ไปถล่มทลายแล้วนะ
อืม ใช่
น่ารักมากทุกคน
คือแบบว่าตอนแรกบอกว่าไม่ทำแต่สุดท้ายก็ต้องทำอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็ยังรออะไรอย่างเงี้ย
ยังรอรอ อีพีสองนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่
โอ้ย
ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
จริงค่ะขอบคุณมาก
เนาะ เพราะฉะนั้นปีหน้าอยากให้เราทำซีรีส์เรื่องไหน
ๆทำ ใช่
คอมเมนต์บอกไว้ได้เลย
ใช่ค่ะ
หรืออยากให้แบบเรามีรายการเพิ่มหรือเพิ่มอะไรขึ้นมา
เออใช่ใช
เมาท์มอย่ได้ เมาท์มอยได้ แบบมาแชร์ได้ที่อยากให้เราทำอะไรอย่างเงี้ย มาช่วยเราคิดหน่อย บางครั้ง create เองก็เหนื่อย
ใช่ อื
คิดไม่ออก
ใช
<laughs> ให้แฟนๆช่วยคิดดีกว่าให้คนดูแบบช่วยคิดดีกว่า
่งานยุ่งอืม คือคนดูเราต้องตอบโจทย์เป้าหมายของเรา
อืม
คนดูอยากได้อะไรเราก็จะได้มาคิดแล้วก็จะทำสิ่งนั้นดูว่าเราทำได้ไหมเราเออไปได้ไหม
อืม ใช่ ใช่ อืม
เนาะก็ดีนะ
ใช่ จริง
เราต้อง service ให้กับคนดูช่องเราเขาอยากได้อะไรเขาอยากให้เราทำอะไรเราก็จะอืม
ใช่ จัดให้
จัดไปตามคำขอ
ถ้าเกิดเวลาได้อะไรได้นี่ไม่ต้องห่วงเลยจัดให้แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ โอเคก็ประมาณนี้ละกันเนาะพี่แก้ม
ใช่ค่ะ
มาแบบว่าอัปเดตอวยพรล่ำลาปีเก่ากันไป
อืม
แล้วเดี๋ยวปีใหม่ก็เจอกัน
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แก้ม
ฝากทุกคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยค่ะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรานะคะ ในอัปเดตนี้ก็มาแชร์ได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกเราเองหรือเรื่องซีรีส์ที่อยากให้ทำเรื่องอะไรก็ตามนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
เมาท์มอยได้เลยจ้ะ
มากันเลย
คลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่จ้า
Happy New Year ค่ะ